ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พิธาให้สัมภาษณ์ Financial Times ชี้การยุบพรรคจะทำให้ก้าวไกลอ่อนแอลงในระยะสั้น แต่จะติดเทอร์โบให้กับความคิดนโยบายแบบก้าวไกลเติบโตในระยะยาว ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้รับนะครับเรียกว่าเรียบร้อยไปแล้วและเอกสารในการชี้แจงของพรรคก้าวไกลที่ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้ว และก็นัดวันที่ 12 นี้นะครับว่านะครับจะมีการขบวนการยังไงต่ออะไรต่อจะพิจารณายังไงต่อนะครับก็ 12 มิถุนายนนี้ ซึ่งแน่นอนครับทางศาลรัฐธรรมนูญก็กลัวนะครับว่าพรรคก้าวไกลเองเนี่ยนะครับจะออกมาให้ข้อมูลกับประชาชน จะทำให้ประชาชนหูตาสว่างหรือเปล่า จะทำให้ประชาชนรู้หรือเปล่านะครับก็ออกมาเตือน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าการที่ออกมาเตือนหรือเป็นการขู่กันแน่นะครับบอกว่านะครับพรรคก้าวไกลนะครับหรือคู่กรณีเนี่ยครับที่จะออกมาให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับกลัวว่าจะเป็นการชี้นำสังคม ก็ต้องบอกนะครับว่าผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งและก็ฐานะที่อยู่ในสังคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่าดูถูกประชาชนอย่างผม อย่าดูถูกสังคม ว่าจะสามารถมีใครมาชี้นำได้ มีพรรคการเมืองมาชี้นำได้นะครับคุณเองยังบอกว่าตัวคุณเป็นศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่มีใครชี้นำคุณได้ ไม่มีใครบงการคุณได้อะไรคุณได้ ประชาชนอย่างผมก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะบอกว่าวันนี้ ไม่ว่าใครหรือพรรคการเมืองไหนก็ไม่มีทางมาชี้นำผมได้ ไม่มาชี้นำสังคมได้ เพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลนะครับของพรรคก้าวไกลก็เป็นข้อมูลที่นะครับประชาชนอย่างผมเอามาติดตองได้เอามาศึกษาดูได้ แต่วันนี้พวกศาลรัฐธรรมนูญเองหรือเปล่าที่กลัวว่าข้อมูลเหล่านี้จะถึงประชาชน และประชาชนจะเข้าถึงข้อมูลแล้วรู้ว่าพวกคุณนะครับตัดสินนะครับหรือใช้ดุลยพินิจของคุณนะครับในการ พิจารณาหรือในการวินิจฉัยเนี่ยไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่า ไม่โปร่งใสหรือเปล่า ไม่ชัดเจนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญนะครับ วินิจฉัยและใช้ดุลยพินิจอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใส ไม่เข้าข้างใครไม่เอียงไปข้างไหนแน่นอนครับ ข้อมูลที่เอามาเปิดเผยประชาชนย่อมรู้และนะครับทบทวนได้ประชาชนทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่มีใครมาชี้นำได้ อยากจะฝากถึงศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้แบบนี้ครับ พิธาให้สัมภาษณ์ Financial Times นะครับชี้การยุบพรรคจะทำให้ก้าวไกลอ่อนแอลงในระยะสั้น แต่จะติดเทอร์โบ ให้แนวคิดนโยบายแบบก้าวไกลนะครับแบบก้าวหน้าเนี่ยนะครับ นโยบายแบบก้าวหน้าเนี่ยเติบโตในระยะยาวหวังสภาเปิดพื้นที่คุยเรื่องมาตรา 112 อย่างโปร่งใสมีวุฒิภาวะ ไม่ผลักคนรุ่นใหม่ให้จนมุมนะครับเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหนังสือพิมพ์นะครับ Financial Times เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2567 เผยแพร่บทความสัมภาษณ์ของนายพิธาริมเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งให้ความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การบ้านการเมืองของไทย โดยเฉพาะคดียุบพรรคก้าวไกลที่กำลังจะดำเนินอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญในขณะนี้ ด้วยข้อกล่าวหาล้มล้างการปกครองจากการเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พิธาได้กล่าวว่าตนยังคงเชื่อมั่นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนะครับพิจารณาและวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลอย่างเป็นธรรม พร้อมย้ำว่าการกล่าวหาว่าตนและพรรคก้าวไกลว่าเป็นกบฏหรือเป็นผู้ทรยศที่มุ่งล้มล้างการปกครองนั้น ถือเป็นข้อกล่าวหาที่เกินจริง เพราะสิ่งที่ตนและพรรคก้าวไกลนะครับเสนอคือความสมดุลทางกฎหมายระหว่างการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์และเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น พิธายังกล่าวต่อไปอีกว่าคดียุบพรรคจะทำให้พรรคก้าวไกลอ่อนแอลงในระยะสั้นเท่านั้น แต่จะเป็นการติดเทอร์โบให้กับพรรคได้แต้มต่อในแนวคิดและนโยบายแบบก้าวหน้าในระยะยาว โดยยกตัวอย่างสถานการณ์การยุบพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี 2563 ซึ่งทำให้พลังของพรรคอ่อนแอลงชั่วคราว แต่ก็กลับมาฟื้นคืนติดแบบติดเทอร์โบได้ในการเลือกตั้งปี 2566 แสดงให้เห็นว่าแนวคิดแบบก้าวหน้ากำลังได้รับความนิยมมากขึ้น โดยพรรคก้าวไกลได้เก้าอี้ในสภามาครองเพิ่มขึ้นเป็น 151 ที่นั่งจากเดิมที่พรรคอนาคตใหม่ในปี 62 ได้ 81 ที่นั่ง ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาพรรคเราได้มีการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แนวคิดแบบก้าวหน้าคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อของพรรคการเมืองหรือหัวหน้าพรรคการเมืองใดๆนายพิธากล่าว นอกจากนี้พิธายังกล่าวถึงสถานการณ์การดำเนินคดีทางการเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะคดีมาตรา 112 ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาชนทิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีของพรรคก้าวไกลถูกตัดสินจำคุก 2 ปีโดยไม่รอลงอาญาขณะเดียวกันในช่วงของเดือนก่อนนะครับเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งนักกิจกรรมทางการเมืองวัย 28 ปีเสียชีวิตจากการอดอาหารประท้วงระหว่างการถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำก่อนพิจารณาคดีในมาตรา 112 โดยระบุว่าหากพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อนุญาตให้อภิปรายเรื่องหลักความได้สัดส่วนของกฎหมายบินพระบรมเดชานุภาพอย่างมีวุฒิภาวะโปร่งใสและด้วยความเคารพซึ่งกันและกันสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองก็จะคลี่คลายลงไปได้ในระดับหนึ่งโดยไม่ผลักดันเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ให้จนมุม พวกเรามีพื้นที่ในการพูดคุยถกเถียงเรื่องนี้กันได้ในสภาก็จะไม่เกิดนะครับกดดันให้ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่เลือกวิธีการประท้วงที่ทำร้ายตัวเองรวมถึงคนที่พวกเรารักด้วยนายพิธาริมเจริญรัตน์กล่าวนะครับก็ต้องบอกอันนี้เป็นข้อมูลที่คุณพิธาได้มีการให้สัมภาษณ์กับนะครับหนังสือพิมพ์เอาไว้นะครับเป็นหนังสือพิมพ์ นะ Financial Times นะครับ Financial Times นะครับเป็นหนังสือ Financial ให้สัมภาษณ์เอาไว้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอย่าอัปเดตให้ฟังครับ